สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องส.เพิ่มพูนยานยนต์นะครับ วันนี้เราก็พา FC นะครับแล้วก็ลูกเพจนะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามกลุ่มผู้ติดตามเพจนะครับผมต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับผมวันพฤหัสบดีที่ 23 นะครับผม กุมภาพันธ์ 2516 นะครับผมปีใหม่นะครับ เราก็มาอัปเดตนะครับ อีแตนสำหรับที่เห็นนี่ก็คืออีแตนรอจะส่งลูกค้านะครับผมมาอัปเดตให้ดูว่ามีคันไหนเสร็จแล้วบ้างรอส่งลูกค้าจังหวัดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับผมเป็นคันที่ว่าเรายังไม่มีติดจองนะครับสำหรับคันนี้ยังไม่มีติดจองเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับคันนี้ทำเสร็จใหม่ๆก็เป็นคัสซีรถยนต์นะครับคันนี้เดี๋ยวเราเอามารีวิวรายละเอียดในรอบคันของตัวรถกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นคันที่ว่างนะครับผมคันแรกนะครับผมแล้วก็มาพบกับอีแตนนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นคันที่ยังว่างนะครับผมคันที่ยังว่างเราพามาพบกับอีแตนเป็นคัสซีรถยนต์นะครับคันนี้ผมเอาเครื่องทดลองใส่นะครับผมเป็นเครื่องเจ้าโลกนะครับผม11แรงครึ่งนะครับวินบนเราใส่ หน้า4นะครับผมวินล่างเราใส่หน้า7ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นคัสซีรถยนต์นะครับผมคัสซีรถยนต์คานด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคานด้านหน้าอันนี้ใส่เครื่องเจ้าโลก11แรงครึ่งทดลองวินบนหน้า4วินล่างหน้า7นะครับเกียร์ก็เป็น4เกียร์ด้านหน้า5เกียร์ถอยนะครับแล้วก็กระบะไม้อันนี้กระบะไม้เราทำใหม่นะครับผมกระบะไม้เราทำใหม่ความยาวกระบะอยู่ที่2เมตร เดี๋ยววัดกระบะคันนี้ก็อยู่ที่2เมตร70นะครับผม2เมตร70นะครับเป็นคัสซีรถยนต์แล้วก็ความสูง60เซนนะครับความสูงจากพื้นดินนะครับผม ความสูงจากพื้นดินอยู่ที่85เซนคันนี้นะครับผมเป็นกระบะเปิดได้3ด้าน กระบะเปิดได้3ด้านเปิดพื้นเรียบได้เลยนะครับผมเปิดพื้นเรียบได้เลยระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับความกว้างอยู่ที่เมตร55นะครับนี่ครับกระบะเปิดได้3ด้านประมาณนี้เลยครับผมเป็นไม้ใหม่นะครับเป็นไม้สะเดาไม้ใหม่ความกว้างนะครับความกว้างก็ เมตร55นะครับโดยประมาณแล้วก็ความสูงของกล่องก็อยู่ที่ นี่ครับ ความสูงของกล่องอยู่ที่60เซนนะครับใครหาใช้งานนะครับผมลากอ้อยลากมันนะครับผมตอนนี้มันราคาดีนะครับก็ใครหาใช้งานอยู่คันนี้นะครับผมไม่ผิดหวังครับทำพื้นให้ใหม่นะครับผมทำพื้นให้ใหม่เป็นคัสซีรถยนต์นะครับความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะก็อยู่ที่70เซน นะครับคันนี้เกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้าเกียร์5ถอยระบบเบรกน้ำมันนะครับชุดเบรกเป็นใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูคัสซีนะครับผมสภาพคัสซีจะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับสภาพคัสซีให้ดูเบื้องต้นก่อนประมาณนี้นะครับความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะก็80เซนนะครับ ยางท้ายเป็นน็อตล้อ6รูนะครับเป็นยางท้ายน็อตล้อ6รูนะครับ ระบบไฟผมแจ้งก่อนนะครับระบบไฟอันนี้ติดตั้งให้นะครับผมบางฝุ่นติดตั้งให้ นะครับลูกค้าไปเดินระบบไฟเอาอันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับผม เป็นช่วงท้ายลายไม้สวยๆนะครับผม ไม้สะเดาเคลือบด้วยยูรีเทนนะครับลายไม้ขึ้นเลยครับผม สภาพสวยครับผมคันนี้ใครหาใช้งานนะครับผมเข้าไร่เข้านานะครับคันนี้ ช่วงมันราคากำลังดีนะครับผมคันนี้ผลพืชผลทางการเกษตรดีนะครับผม ราคาโครงเปล่าเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวทางร้านจะมีให้ดู อันนี้เป็นสภาพคัสซีฝั่งนี้นะครับผมให้ดูสภาพคัสซีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับสภาพคัสซีชุดเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับชุดเบรกเป็นใหม่ แล้วก็ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายถ่ายหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ใครหาใช้งานอยู่นะครับระบบใส่สายพานจะเป็นเพลาราวนะครับวินบนใส่หน้า4แล้วก็วินล่างใส่หน้า7อันนี้ทดลองระบบนะครับสำหรับคันนี้ยังว่างนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้เดี๋ยวผมมีรีวิวการขี่ให้ดูท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับผมสำหรับคันนี้ทักมาได้ครับผมยังว่างครับคัสซีรถยนต์นะครับว่างคันแรกวันนี้ก็ เป็นรีวิวของวันพฤหัสนะครับผมที่ 23 กุมภาพันธ์ 2516 นะครับคันนี้ก็ยังว่างทักมาได้ครับผมสนใจรายละเอียดทักมาได้ครับผม สำหรับคันนี้ผมมารีวิวนะครับผมคันนี้เป็นติดจองแล้วนะครับรอจะส่งลูกค้าจังหวัดนครพนม อันนี้เป็นลูกค้าที่ว่าสั่งจองเข้ามาเบื้องต้นไม่ได้เห็นสภาพอย่างนี้นะครับผมเบื้องต้นไม่ได้เห็นสภาพอย่างนี้ก็ทำกระบะให้ใหม่นะครับผมทำกระบะให้ใหม่ชุดเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับผมคันนี้เป็นเหล็กรางหน้า4นี่ครับเหล็กรางหน้า4เหล็กรางหน้า4นิ้วนะครับแล้วก็ชุดไม้ข้างล่างเปลี่ยนใหม่นะครับชุดเบรกนะครับชุดผ้าเบรกกับผ้าเบรกกระบอกเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับยางก็เป็นยางน็อตล้อ6รูนะครับเกียร์เป็น4เกียร์ด้านหน้าเกียร์ JK นะครับสำหรับคันนี้ ระบบเบรกน้ำมันคลัตช์แห้งนะครับคันนี้ความยาวกระบะนะครับเดี๋ยวผมให้วัดให้ดูถึงหัวถึงท้ายนะครับผม อยู่ที่2เมตร80คันนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับผมรอจะส่งลูกค้าจังหวัดนครพนมสำหรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็อันนี้ผมรีวิวให้ดูก่อนจะส่งนะครับไม้ก็เป็นไม้ชุดใหม่นะครับสภาพประมาณนี้คันนี้จะเป็นเปิดท้ายได้อย่างเดียว นะครับคันนี้จะเป็นเปิดท้ายได้อย่างเดียว คันนี้จะเป็นเปิดท้ายนะครับแล้วก็ชุดไฟผมมีแจ้งลูกค้าแล้วนะครับเบื้องต้นก็คือใส่ชุดไฟให้แล้วก็ลูกค้านำไปเดินระบบไฟเอานี่ครับ อันนี้เป็นชุดสวยๆความกว้างของกระบะก็อยู่ที่1.55 เมตรนะครับผมร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับทุกจุดทุกตำแหน่งผมจะให้ลูกค้าดูว่ามีประมาณนี้รอยห่างของรอยห่างของร่องไม้นะครับผมเพราะว่าร้านเราเป็นมือสองนะครับอันนี้เป็นบานพับตัวเก่าแล้วก็จะแจ้งลูกค้าก่อนว่ามีไม้ประมาณนี้สภาพประมาณนี้แต่ถามว่าผลพืชผลทางการเกษตรโอเคนะครับสำหรับคันนี้ผลพืชผลทางการเกษตรโอเคเปิดท้ายได้อย่างเดียวนะครับผมคันนี้เปิดปิด กว้าง1.55 เมตรนะครับนี่ครับอันนี้ล็อกกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคันนี้สำเร็จแล้วนะครับผมเอาเครื่องทดลองใส่ระบบลูกค้าสั่งเฉพาะโครงนะครับลูกค้าสั่งเฉพาะโครงผมเอาเครื่องทดลองระบบให้ดู บังฝุ่นเอยไฟท้ายเอยผมใส่ให้ใหม่นะครับชุดเบรกชุดใหม่คันนี้นะครับชุดเบรกชุดใหม่คันนี้แล้วก็มีใส่กระจกให้นะครับ มีใส่กระจกให้ไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่นะครับไฟหน้าใส่ให้ใหม่นะครับอันนี้เอาเครื่องทดลองระบบใส่สายพานจะเป็น หัวหมูนะครับวินบนผมใส่หน้า3 นะครับผมวินบนใส่หน้า3ครึ่งวินล่างหน้า7อันนี้ทดลองระบบกระจกนะครับใส่ให้ใหม่นะครับไฟหน้าใส่ให้ใหม่ไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่ระบบไฟคือผมแจ้งลูกค้าแล้วให้ไปเดินเอานะครับคันนี้ ก่อนบิวก็จะมีแจ้งให้ลูกค้าดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เบรกน้ำมันแล้วก็คลัตช์แห้งนะครับสำหรับคันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัดนครพนมนะครับผมลูกค้า add ไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็ทางร้านก็ส่งให้ดูนะครับผมส่งรายละเอียดเบื้องต้นก่อนบิวแล้วก็หลังบิวให้ดูเรียบร้อยนะครับ คันต่อไปนะครับผมคันต่อไปคันนี้ สวยอีกคันครับผมลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับผม ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็สั่งจองกับทางร้านเราเข้ามานะครับร้านเราก็เบื้องต้นผมส่งสภาพเบื้องต้นให้ดูแล้วนะครับลูกค้าโอเคแล้วก็ให้ทำสีนะครับสีประจำร้านครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินนำทองเข้าบ้านนะครับผมคันนี้ลูกค้าสั่งพร้อมเครื่องนะครับสั่งพร้อมเครื่องระบบชุดไฟนะครับอันนี้ผมให้ดูมีไดสตาร์ทมีอะไรหมดนะครับผมคันนี้แถมหม้อแบตให้1ลูกระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูวินบนผมใส่หน้า4วินล่างใส่หน้า7นะครับอันนี้ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับผมเกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้าเกียร์5ถอยนะครับอันนี้จะเป็นไม้ใหม่นะครับความยาวกระบะนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับผม อันนี้เดี๋ยววัดให้ดู คันนี้ก็ทำไม้ให้ใหม่สวยนะครับผม2เมตร60นะครับความยาวของกระบะหัวถึงท้าย2เมตร60ความสูงของกล่องอยู่ที่85เซนนะครับความสูงจากพื้นดินนะครับถึงพื้นกระบะอยู่ที่90เซนคันนี้เป็นเหล็กรางหน้า4นะครับเป็นเหล็กรางหน้า4อันนี้สภาพยางท้ายเบื้องต้นผมให้ลูกค้าดูแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคัสซีเหล็กรางหน้า4ชุดเบรกนะครับชุดเบรกเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแม่ปั๊มเบรกเอยชุดเบรกผ้าเบรกกระบอกเบรกสปริงเบรกนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับบังฝุ่นใส่ให้นะครับไฟท้ายใส่ให้ระบบไฟคันนี้ระบบไฟลูกค้าให้เดินนะครับผมเอาไปเดินที่ร้านในอำเภอมาแล้วนะครับคันนี้มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟหน้านะครับมีระบบไดสตาร์ทไดชาร์จทางร้านแถมหม้อแบตให้1ลูกนะครับสำหรับคันนี้คันนี้ก็จะเป็นเปิดท้ายนะครับเปิดท้ายอีกคันหนึ่งความยาวกระบะ2เมตร70นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเปิดท้ายได้นะครับเปิดท้ายเปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ คันท้ายเปิดออกมาอย่างนี้เลยสภาพพื้นกระบะก็ประมาณนี้สวยๆนะครับไม้ใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับผม ไม้ใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ สวยครับผมคันนี้นี่ปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็เป็นมือสองครับผมร้านเราเป็นมือสองบิวแต่ผมก็พยายามตั้งใจทำออกมาให้ดีนะครับผม ทำออกมาให้ดีแล้วก็ ให้ลูกค้านำไปใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ทางเบรกเช็คให้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าน้ำมันเพลาน้ำมันเกียร์ถ่ายให้หมดแล้วอันนี้มีระบบไฟนะครับผมไฟหน้าไฟหรี่ลูกค้าสั่งพร้อมเครื่อง เครื่องก็เป็นเครื่อง11แรงนะครับผม11แรงนะครับผมก็สภาพเดิมๆแห้งๆนะครับผมเลือกให้ลูกค้าอันนี้เป็นเลือกให้ที่ร้านคันนี้มีแถมหม้อแบตให้1ลูกนะครับคันนี้มีแถมหม้อแบตให้ลูกชุดไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหรี่นะครับอันนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็เดินระบบให้ลูกค้าให้แจ้งให้ดำเนินการให้นะครับอันนี้เราก็ไปทำให้นะครับผม คันนี้มีไดสตาร์ทไดชาร์จไฟหน้านะครับเกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้าเกียร์5ถอยแล้วก็เบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมันเช็คใหม่นะครับแล้วก็คลัตช์เป็นคลัตช์แห้งนะครับสำหรับคันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับลูกค้าทำงานอยู่ต่างประเทศคือเกาหลีใต้แล้วก็สั่งเข้ามาให้เอาไปเตรียมรอส่งไว้ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้ากลับมาใช้งานได้เลยนะครับ ขนมันขนอ้อยดีครับผมขนพืชผลทางการเกษตรนะครับ ลูกค้าเตรียมรอไว้ คันต่อมานะครับผมสำหรับคันนี้ ก็เป็นรถจะส่งลูกค้าอีกคันนะครับ ผมคันนี้ลูกค้าสั่งพร้อมเครื่องนะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมเครื่อง คันนี้จะเป็นส่งลูกค้าจังหวัดคันนี้ก็จะเป็นส่งลูกค้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมตำบลอำเภอดงหลวงนะครับ ดงหลวงมีสั่งกับร้านผมไป3คัน3คันนี้เลยนะครับ ผมก็ ทางร้านก็จะให้ดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ได้มีระบบไฟนะครับ ลูกค้าระบบไดสตาร์ทไดชาร์จคันทางร้านก็แถมมาแบตให้1ลูกไปเช็คให้นะครับคันนี้ลูกค้าเอาเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องคูโบต้า11แรงนะครับ สภาพเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมทางร้านมีกระจกติดให้นะครับ ผมแล้วก็ใส่ดวงไฟให้ใหม่ไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่นะครับ ความยาวกระบะคันนี้อยู่ที่2.50 เมตรคันนี้จะเปิดได้3ด้านนะครับ ผม คันนี้จะเปิดได้3ด้าน อันนี้เดี๋ยวทำให้เปิดได้3ด้านนะครับ ผมลูกค้าแจ้งให้ทำเปิด3ด้าน ผมก็ทำเปิดนะครับ บางคันที่ทำเสร็จ อันนี้จะเป็นเปิด3ด้าน เปิดเอาได้ออกอย่างนี้นะครับ นี่ สวยๆนะครับ ผมสวยๆเลยเป็นไม้สะเดาไม้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมเป็นไม้สะเดาไม้ใหม่นะครับ ร้านเราเป็นร้านมือสองแต่กระบะไม้ถ้าเกิดลูกค้าแจ้งให้ทำเราก็ทำนะครับ ผมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ คิดตาม ค่าไม้ค่าแรงนะครับ อันนี้ทางร้านต้องแจ้งลูกค้าไปนะครับ อันนี้ก็ทำกระบะใหม่สวยเลยครับ ผมเป็นไม้สะเดาเคลือบยูรีเทนนะครับคันนี้ ยาวกระบะยาว2.50 เมตรนะครับ กว้าง1.55 เมตรคันนี้มาตรฐาน ความสูงของกล่องอยู่ที่ 80 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะก็อยู่ที่ 90 เซนนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะครับ เอาพืชผลลงง่ายขึ้นง่ายนะครับ คันนี้ก็ เป็นชุด ไฟท้ายนะครับ ผมชุดไฟท้ายใส่ให้แต่ไม่ได้เดินระบบนะครับ คันนี้ผมมีแจ้งลูกค้าไปแล้ว นะครับ คันนี้ก็กว้าง1.55 เมตรยาว2.50 เมตรนะครับ สวยๆนะครับ ผมช่วงท้าย เป็นเบรกน้ำมันเบรกน้ำมันชุดใหม่นะครับ ผมทำชุดใหม่แล้วก็คลัตช์เป็นคลัตช์แห้งนะครับ ยางก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ผม ยางจะสภาพประมาณนี้เพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับ ผมก่อนจะส่ง ผมจะชี้ตำหนิให้ลูกค้าดูนะครับ อย่างเช่นไม้แตกบ้าง นะครับ หัวเบ้อย่างนี้บ้างนะครับ ผมจะชี้ให้ดูตำหนิเพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองครับจะมีโพรงมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ บางส่วนบางจุดบางตำแหน่งไม่มีผลต่อการใช้งานคันนี้เป็น4เกียร์ด้านหน้าเกียร์5เป็นเกียร์ถอย ระบบใส่สายพานหัวหมูนะครับ ผมวินบนใส่หน้า4วินล่างใส่หน้า7ทดลอง อันนี้ลูกค้าสั่งเอาเครื่อง11แรงด้วยนะครับ ทางร้านก็มีเช็คระบบให้นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้าคันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัดมุกดาหารอำเภอดงหลวงนะครับคันที่3ดงหลวงมุกดาหารสั่งคันที่3จะมีหัวแบบนี้อยู่3คันนะที่อำเภอดงหลวงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ วิ่งผ่านกันบ้างนะครับคันนี้ก็รายละเอียดเบื้องต้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แม่ปั๊มเบสเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันสุดท้ายครับคันสวยของเราคันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอำเภอบ้านผือนะครับคันนี้ลูกค้านะครับผมให้ทำระบบไฟนะครับคันนี้ต้องแจ้งว่าลูกค้าที่ต้องการความประสงค์ให้ทำระบบไฟไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับอันนี้ผมมีแจ้งคือตีบิลให้ลูกค้าไปว่า ทำระบบไฟเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับอันนี้เราสอบถามกันได้มีกระจกมีไฟเลี้ยวมีไฟหน้านะครับให้ดูรายละเอียดเบื้องต้นพอบิดกุญแจก็มีไฟหน้าไฟอะไรติดนะครับอันนี้ให้ดูก่อนอันนี้กลางวันมันจะไม่แจ่มกลางคืนไม่แจ่มนะครับมีไฟเลี้ยวไฟอะไรให้หรี่ให้ดูนะครับผมอันนี้โอเคแล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่อง11แรงครึ่งนะครับลูกค้าสั่งเครื่อง11แรงครึ่งนะครับผมก็เอาให้ดูนะครับโดยประมาณก็จะประมาณนี้ เครื่อง11แรงครึ่งเกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้ามีแถมหม้อแบตให้1ลูกนะครับเกียร์5เป็นเกียร์ถอยระบบเบรกชุดใหม่นะครับผมระบบเบรกชุดใหม่ผ้าเบรกชุดใหม่ทุกคันนะครับเราเช็คเบรกให้ใหม่หมดทุกคันนะครับกระบอกเบรกเอยผ้าเบรกนะครับสปริงเบรกชุดเบรกนะครับ คันไหนเราบอกเช็คคือเช็คนะครับคันไหนคือเปลี่ยนคือเปลี่ยนนะครับบางคันผมเช็คคือระบบเบรกใช้ได้แล้วก็เช็คนะครับคันนี้คือทั้งหมดที่แจ้งมาก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับยางก็สภาพประมาณนี้เลยนะครับผมให้ดูเบื้องต้นก่อน อันนี้ความยาวกระบะนะครับจากหัวถึงท้ายอยู่ที่2.70 เมตรนะครับความสูงของกล่องอยู่ที่ 90 เซนนะครับความสูงของกระบะตรงนี้ถึงนี้90 เซนแล้วก็ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะ80 เซนนะครับสวยๆก็เลยคันนี้นะครับคันนี้มีระบบไฟนะครับผมไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาไฟหรี่กลางคืนนะครับแล้วก็ไฟหน้าไฟหรี่นะครับระบบไดสตาร์ทไดชาร์จมีครบแถมหม้อแบตให้1ลูกนะครับสำหรับคันนี้ความกว้างก็อยู่ที่1.55 เมตรนะครับกระบะเป็นเปิดท้ายได้อย่างเดียวนะครับผมสภาพกระบะเบื้องต้นผมมีแจ้งลูกค้าไปแล้วคันนี้เป็นเดิมๆนะครับผม กระบะเดิมๆสภาพไม้ก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูก่อนเบื้องต้น นะครับไม้จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม้ประมาณนี้นะครับคันนี้ผมมีแจ้งลูกค้าไปแล้วไม้ประมาณนี้นะครับไม้เป็นไม้เดิมของคันแต่ก็ถือว่าแน่นนะครับใช้งานได้ขนพืชผลการเกษตรได้นะครับบางจุดบางตำแหน่งเรามีตำหนินะครับเราก็จะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ บางจุดบางตำแหน่งเรามีตำหนิเราก็จะแจ้งลูกค้าก่อน นะครับก่อนส่งลูกค้าเราต้องมีเช็คนะครับผมเอาเครื่องใส่ทดลองระบบให้ดูคันนี้สภาพยางประมาณนี้เลยนะครับ สภาพยางประมาณนี้อันนี้ให้ดูเบื้องล่างนะครับคัสซีเหล็กรางหน้า4เกียร์เป็น4เกียร์เดินหน้าเกียร์5ถอยนะครับคัสซีเป็นเหล็กรางหน้า4นะครับยางหน้าสภาพยางประมาณนี้นะครับให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็เกียร์4เกียร์เดินหน้าเกียร์5ถอยระบบใส่สะพานหัวหมู วินบนหน้า4วินล่างหน้า7นะครับคันนี้เราจะส่งลูกค้าจังหวัด อุดรธานี อำเภอบ้านผือนะครับลูกค้าสั่งจองเข้ามานะครับสั่งพร้อมเครื่องทางร้านก็จัดให้นะครับผมหาเครื่องหาระบบไฟให้นะครับแล้วก็แถมหม้อแบตให้1ลูกนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยๆครับผม กึ่งๆคล้ายๆทรานส์ฟอร์เมอร์บางคันนะครับผมบอกว่า มันจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า พ่อคนเดียวกันคือคนทำคนเดียวกันนะครับมันก็จะคล้ายๆกันหมดอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แต่บางคันที่ว่าลูกค้าแจ้งเอาสีเขียวตำหนิ สีเขียวล้วนสีเขียวเหนียวซับผมก็จะทำให้นะครับ สีลูกค้าสั่งได้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผมลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ ผมลูกค้าที่ไปทำงานต่างประเทศต่างแดนนะครับ ทางร้านเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมหาเงินหาทองกลับมาบ้านเราเยอะๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าในประเทศก็ดีครับ ผม ใครหาใช้งานขนพืชผลการเกษตรนะครับ ผมทางร้านก็มีรถมานำเสนอนะครับ อีกหลายคันนะครับ แล้วก็เบื้องต้นแอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้นได้นะครับ ผมที่ร้านส.เพิ่มพูนยานยนต์เบอร์โทรศัพท์ 0809175382 นะครับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมผู้ดูแลช่องแล้วก็ผู้ดูแลกลุ่มนะครับ ผมผู้ดูแลเพจนะครับ มีแต่นำเสนอแล้วก็เบื้องต้นทุกราคาท่านใดสนใจคันไหนก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้น ผมจะส่งให้ดูก่อนนะครับ ผมชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นพ่อค้ามีหน้าที่แนะนำนะครับ ลูกค้ามีสิทธิ์ของลูกค้าที่จะดูหรือจะเลือกหรือจะขอชมรายละเอียด ผมมีหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับ ทางร้านก็คือมีหน้าที่ให้ข้อมูลใครจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับผมหน้าที่ของผมคือแนะนำลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเอาเครื่อง เอาเฉพาะเครื่องเอาเฉพาะโครงก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้นะครับ ทางร้านพิกัดก็อยู่ที่ ข้างวัดวังกะเหลืองนะครับ ผมพิกัดร้านอยู่ที่ข้างวัดวังกะเหลืองตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ ทางร้านมีหน้าร้านชัดเจนนะครับ แล้วก็ บัญชีนะครับ ผมบัญชีผมแจ้งก่อนนะครับ บัญชีของทางร้านมีบัญชีเดียวนะครับ ผมบัญชีสุพรรษามีดีนะครับ ผมเป็นบัญชีแฟนผมนะครับ ก็คือถ้าเบื้องต้นลูกค้าจะโอนอะไรก็ทางร้านส.เพิ่มพูนมีบัญชีเดียวก็คือบัญชีสุพรรษามีดีนะครับตอนช่วงนี้ก็คือมีแอบอ้างมีมิจฉาชีพนะครับ ก่อนโอนนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดร้านนะครับ ผมแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือของร้านดูรายละเอียดร้านนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ ผม ก็เบื้องต้นใครสนใจก็มาดูร้านก็โทรมาก่อนนะครับ ผมบางทีไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับ ทางร้านส.เพิ่มพูนก็มารีวิวอัปเดตนะครับ ผมคันนี้ส่งอุดรนะครับคันนั้นส่งมุกดาหาร คันนั้นส่งศรีสะเกษแล้วก็คันนั้นส่งนครพนมนะครับคันหัวสีเขียวส่งนครพนม ส่วนคันริมสุดคัสซีรถยนต์ยังว่างนะครับ ผมร้านส.เพิ่มพูนก็ มีอีแตนมารีวิวนะครับ ผมเป็นราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมช่วงมันดีๆกำลังราคากำลังพุ่งอย่างนี้ครับใครหาใช้งานนะครับ ผมช่องส.เพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ